แจกเงินฟรีกับ Shopee Pay วันนี้นะครับกับช่อง KabTang นะนอกจากแจก True Money Wallet นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกซองอั่งเปาของ Shopee Pay แบบฟรีๆได้เลยนะครับให้ท่านหยิบมือถือขึ้นมาสแกน หลายท่านหลายคนนะครับในช่วงนี้อาจจะเห็นว่าผมไม่ค่อยทำการแจกซองนะเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีกำลังใจนะครับว่ามันไม่มีคนกดไลค์นะครับมันไม่มีคนกดติดตาม Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกแบบ ท้อๆนะครับกับการแจกเงินยังไงก็ตามนะครับใครที่เห็นวิดีโอนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการมาแจกซองแบบนี้นะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมเสียเงินกับการแจกซองไปนะครับแต่ว่าผมยอดกระแสที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากแจก ก็นะครับถ้าไม่อยากให้ช่องดีๆแบบนี้หายไปจากบน YouTube นะครับก็ฝากสนับสนุนสำหรับนะครับการคอมเมนต์การไลค์นะครับแล้วก็การกด Subscribe ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับผมจะได้อ่าอย่างน้อยมีช่องดีๆเอาไว้แจกเงินนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆช่องนะครับที่เปิดมาแจกเงินเนี่ยส่วนมากจะเป็นการแจกแบบหลอกๆนะครับบางครั้งก็ต้องทำกิจกรรมทำอะไรหลายๆอย่างวุ่นวายนะครับบางครั้งก็ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับน้อยน้อยช่องนะที่จะแจกแบบนี้จริงๆดังนั้นใครที่นะครับอยากจะให้มีช่องดีๆแบบนี้เพื่อนสมาชิกได้รับเงินฟรีๆก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะแจกสำหรับอ่าลิงก์นะครับลิงก์ในกลุ่มนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ามาในกลุ่มเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะแจกลิงก์นะครับเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับหรือ สิบสองนาฬิกาเพื่อนสมาชิกก็เข้ามากดรับลิงก์ได้เลยสำหรับอ่าโค้ดฟรีๆนะครับจาก Shopee Pay
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับ มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอด KabTang นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ